เออระเบิด
โอ้สายไฟมันอยู่ไหนมันร้อน เปิดช่วยเปิดลูก
เร็วเอาจุกออกจุกจุก เฮ้ยเดี๋ยวบีบบีบดึงสลักออกดึงสลักออก ดึงดึงงัดตรงไหนไปจับนี่ ดู เอาเลยกดเลยช่วย กดเลย กดเลยช่วย กดเลยช่วย เฮ้ยมึงดึงสลักออกยัง ไอ้สลักนี่นะ
ออกแล้ว
เออ เออเฮ้ยอยู่เลย เออ ใครจะเข้าใกล้ไหลเข้าใกล้ไหล
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปเหลือง
เฮ้ยอย่าเข้าไป
เอาน้ำ
มันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เอาน้ำมาก่อน เอาน้ำมากระถังนึงอะ
แจ้งอะไรได้ไหมล่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องน้องโปรดพาเที่ยวช่วงครอบครัวอาสาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปแบบนี้ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ